ค่ะกลับจากทำงานแล้วก็ต้องมาทำหน้าที่ภรรยาไปแฮปปี้เ <Happy Out. S 1> อาออกับสามีนะคะนี่ไปกับคุณวิลเลี่ยมต้องไปงานต่อวันนี้ไปทำงานที่ร้านอาหารกลับมาก็จากนั้นก็ต้องไป,ไปทำไปทำมาทำหน้าที่แม่บ้าน มิสเตอร์วิเลียมฮัโเลฮัโหลววิวที่จะไปบ้านเพื่อนนะคะนี่วิวเดิมๆของแฮทแลนด์พาร์คค่ะเพิ่มเติมที่อากาศปรี ดีค่ะเริ่มจะเข้าอา,อากาศช่วงอากาศอบอุ่นแล้วตอนนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้วน้ำกำลังลงก็ปูดอ,อกไม้ตรงนี้สวยมากเลยบ้านหลังนี้นี่ิวอีกทางนึงนะคะถึงจุดเออ แล้วค่ะจุดตรงนี้จุดแลนด์มาร์กของเอเรียนี้อ๋อว่าอยู่ตรงนี้เองตรงจะไปเกาะน,นี่นี่นี่อยู่สิแฮมบมบูเฮียแฮปมอแบมบูเฮีย นี่ค่ e นี่คือดิน t าว์ I think the the car might h a p e been here นี่นี่ปั่นเน You can stop in over there I go I turn a round ready to go home อื mm. yeah I go the other side and turn around okay นี่ค a ะเป็น e ี e ค I think สงสัยบ้านหลังนี้แน่เลย I think ถึงแล้วค่ะ โอเคดีดีดตดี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 ดอดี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 

Yeah. Mm. I think this town, honey. I hear some sound in over there. Yes, down mm here. -hmm. who, who is town? Huh? The owner, what her name? Philip and Wendy. Oh, Wendy. They come before, you remember? That's uh -huh. Yes, okay, yes. Long time ago. Okay. Long time ago, we go. Oh, that's one, so I'm not. xuân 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 được đẹp xuân xuân đẹp xuân đẹp xuân xuân, no i see the i see the garden, oh, they have rất là đẹp Hello, Andy. Uh, um, uh, oh, anh, anh có được không? Bye bye,

นะคะมาถึงแล้วขอจบ,ทอนนะะบทเ,บเะะจบท่านี้ก่อนนะคะว่าที่นี่เขาไม่ชอบโอเคนะคะขอจบเท่านี้ก่อนนะคะเพราะหลังเขาไม่ชอบถ่ายถ่ายวีดีโอเขาไม่ชอบค่ะแล้วก็สูชข้างนอก่วิววิวสวยข้างนอกนะคะจบวีดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ